สวัสดีครับแต่งหน้าทำผมแล้วครับผมคือนัดกี่โมงนะทีแรกที่แรกนัดกันสิบโมง
ฮะ สิบโมงสิบเอ็ดโมง
เออจนป่านนี้บ่ายโมงสิบบ่ายสองแล้ว
เออ แมนแล้ว
เอาไปชิวๆได้ว่าฝนตก
ฝนตก
วันนี้ถ่าย MV นะครับน้องชมพู่
ชิว
ผลงานเพลงธัญพรบอลเกย์ครับผม
ว้าย
เอามาแมนเอามาแมนเตะธัญพรบอล
ว่าไปอีกแล้วอันนี้อาก็ได้เนาะ
มันวอนวอนด้วยกันเนาะ
วัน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 ดิ
กำลังขึ้นหน้าขึ้นผมนะครับซ้ำหาอันนี้ตอนนี้บรรยากาศดีดี ว่าแม่นดอกเพิ่นเพิ่นสิบอกเราว่าอย่าฟ้าวถ่ายถ้าถ่ายยามแบบแสงโอเคโอเคเพิ่นสิว่าจั่งซี้ล่ะมั้งคิดว่า
อืม อืม
จักหน่อยก็แดดสิออกมั้งนะ <laughs> รู้ตื่นแต่กี่โมง
ว่ามันเขาปั้นผาย
อืม
ปั้นเนี่ย
อีหลี
อืม
หนูตื่นตั้งแต่กี่โมง
หกโมง
ป๊าดคือสิว่าจะดึกแท้
มือมือขึ้นหนูไปสุรินทร์มา
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ใช่
เอากลับไปสุรินทร์น่ะ
ค่ะ
โอ้ป๊าดอ๋อที่ว่าเสร็จเอาชุดชุดมาส่งแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับไปสุรินทร์
มาแล้วก็
มี
ไปเอาสุด
โอ้ไปเอาชุด
ไปนอนไปลูก
ไม่นอนไหน
นอน
ใจสูเนาะ
แล้วค่ะ
อืม
เขาผมหลายเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้เบิ่งหันมาเบิ่งแม่ติล่ะ
เมียน บ่คือเฮาเลยบ่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่เหมือนป้าเลยป้าแบบ
ทาง
ผมน้อยมากเลยค่ะ
ทางละสิบเซนนะนะ
<laughs> นอนเสียใจไว้นะครับ
เบิ่งหัวก็บ่ส่ำข้างหนึ่งเขาอีหลีเบิ่ง
อีหลีนับเซนได้ สองคนไก่
เออ
หัวก็บ่ส่ำข้างหนึ่ง
น้องนี่
ไม่ดอกเขาอยู่มาดุนซื้อมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันหลวงรวยไงเดี๋ยวเขาให้บ่เกินสอง
ให้กำลังใจกันวันนี้
เขาให้บ่เกินสองปี
เห็นแล้ว มันเหียอยู่ข้างล่าง
สวัสดีแม่เพนด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะแต่งหน้าให้ลูกสาว
เอา ใส่มันเบิดโหลด มันจีด
อื้อมันจีบเบิร์แล้ววะที่ไอ
บอกว่ามันเหลือหลายอยู่เพราะไอ้บ่ค่อยได้ใส่เพราะว่าอั่นช่วงนั้นผมมันร่วงแหมฉีดสเปรย์หลายแล้วก็เลยเซาใส่ผมก็เลยโป่งขึ้นมาบักหลาย
ยังยังดีได้ผู้ปงยังดีได้ผู้ปงไหม
นี่เด ผู้นี่เด
เกือบเป็นหัวโลก
ผู้ว่าปงสิไหมเออ
นี่เดี๋ยวผมพูดโควิดดิ
อุ้ย
ยังดีได้ผู้ว่า
บ่ได้ให้ว่าให้น้องสาวเด้
ยังดียังดีได้ที่ว่ามีมีมีปงขึ้นมาไหมมันผู้ว่าปงสิมันขึ้นยากกันสิไหม
บ่ได้ว่านี่
นี่บล็อกตาสวยด้วยอันนี้นะคะ
เออ
เหมือนจะงอนแล้วนะ
ป๊อปปี้เอาอัน เอาสีจางๆนะไอเกียร์ข้างบนอีก
ไม่ว่า
เออ
มองนี่ว่าจะ
อ่า ตรงน่ะ เห็นว่าตรงต่อเชื่อมน่ะตรงตานะ อย่าให้มันเป็นก้อน
อืม อืมไอายมาเกียร์เด้อ
เออเออเดี๋ยวไปเก็บให้
ไอายมาเก็บนู่นเจียน
เดี๋ยวไปเลย
ลูกคอปเตอร์อยู่ห้องตอนนี้เขาคิ้วคือกัน
อันนั้นจักโมงนี่
โอ้ยอันนั้นอาจจะเป็นแบบแรงๆครับบ่ายๆแรงๆเพราะว่ามัน
เออโอเคสัตว์บ่ต้องฟ้าว
มันอั่นสภาพอากาศก็แปรปรวนตอนนี้
อืม มาทายตอนไหน
อันนี้ก็สิละทีมเขาก็กำลังมาถึง
ทีมเก่าคอปเตอร์นั่นบ่
แม่ครับธัญพรวอนเกนะครับ
หนูสิได้แต่งตัวแต่งหน้าแล้วสิไปยกสะดุ้งเด้
ฝากศิลปินด้วยนะคะธัญ
สวยมากเบาๆขอบคุณ
เออ
พรวอนแก
ค่ะ
ไปว่านแห
อืม
วันที่
เพลงอีหลาหน่อย
ประมาณแปดตุลาครับผมพี่น้องรอติดตามทางศิลปินภูไทครับ
ทุ่มว่าซั่นกินโอ้ไข่แตกไข่แตก
น้องชมพู่ธัญพรแม่นบ่
ธัญชมพู่ธัญพรครับธัญพรวอนเก
ชมพู่อารยา
<laughs> ชมพู่อะไรยะใครค่าอะไรยะอันผมลายลายจะพูดสิเก็บไว้ใส่เนาะผมลายอีหลี
สะอ่อนเนี่ยเมืองเฮาติล่ะ
เออ แบ่งมาให้เลยแบ่งมาให้ป้าสักครึ่งหนึ่งสิลูก
เออ เอามาให้ป้านกหน่อย
มาให้ป้าโนสักครึ่งหนึ่งหน่อยสิลูก
ป้านกถักเปียออกว่ามัน
ไปหามันหน่อย
เนี่ยบ่บ่แม่นแต่ปานกเด้
ก็ดีเถอะเออ
บ่แม่นแต่ปานกเด้พี่คือกันนี่
เออ
เมื่อก็เจ้าทักเปียออกเพื่อเป็นพุ่มบอกย้ายมันจะคล้องออกว่าโอ้กลัวเป็นดอกเข็ม
เออ อีหลี มัน
ข้างหนึ่งเขายังหลายกว่าเบิดหัวเขาเนาะ
อีหลีครึ่งเดียว ผมหนาผมหนา
หยองดูตั้งใจมากนะ
อืม
ต้องสวยสิ
ผลงานนี้จะอ่าเป็นที่ประจักษ์ในวงการนะครับ แล้วงานก็จะเข้ารัวๆทีนี้ <laughs> เวลาออกจากแดนเซอร์ทีนี้
ไม่ตัง
อืม
พี่นูมาเก็บต่อเลย
เออเดี๋ยว
เดสเบลเบลชุดมาให้
เฮ็ดไปเลย
คนตื่นไปบูคู่หน่อย
หยองเอ้ยดังแล้วก็อย่าลืมแม่เด้อหยอง
เออ ช่างแต่ช่างทำผมอยู่
อย่าลืมเพื่อนเด้เฮ้ย
ผู้ใดว่าผมฉันหยิกฉันจะบ่บอกน้ำเลย
เออเออ
ถ้าฉันดังแล้วฉันจะไปยืดผม
เออ โอ้ โอ้ยืดเอง
ยืดมากสิบ่คือก่อล่ำสมบัติ
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
โอ้
โปเต้
เอ
ถ้ายืดมากแล้วมันสิว่าเป็นหมอง
เออ
สิเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
อย่านอยู่
งงมาก
เพราะว่าเฮ็ดหยองน่ะล่ะดีแล้วซื้อวิกเด้มาใส่
เออซื้อวิ
เขาพาเฮ็ดอยู่เลยวิกตักตักตักนั่นเวลาเข้าห้องน้ำก็
ซื้อแฮพีมา
ฝากกดไล
ถอดออก
ผูกใจเลย
ค์กดแชร์ด้วยนะคะแตบแตบน้ำเจ็ดสีดีไอ
กูก็ย้านกูได้ใส่อยู่กูตอน
เนี่ย
บ่เกินอีกสองปีวะ
คนทำต้องลงด้วยนี่กันบ่ให้บ่เกินสองปี
หนูอยากในสื่อแห่พีดมาแตบแตบแตบใส่หลังเยอะให้ผมอยู่คือกันละ
อือฮึ เออ
โอ้ย
มันต้องกันดีๆผมลายผมหนาพี่น้อง
ไอ้หนูตัวยางไปเหมือนเจ้าพ่อปากเบียดมาแล้วแน่นอน
ปากเป็ดอยู่ไส
กีบ
อยู่อั่นตะคอมถมพู้นแหล้วไปทอดขาย
บ่เป็นปากเป็ดจังซาน
ไม่คอกดู
ปากเป็ดอบๆนั่นแหม่
อบอบ
โอ้
มันมี
สรุปสรุปปากเป็นหรือปากกบสรุปปากเป็นหรือปากกบอบอบ
เดี๋ยวโทรบอก ปากเป็ดอบๆสรุปแล้วปากหยัง
มันเป็นปากเป็นหรือปากกบสรุป
ปากเป็ด
โทรบอกอั่นผู้จัดการเอามาให้ก่อน
อ๋อ อืม
เรามีผู้จัดการเดะเราเวลาเฮ็ดหยังเราบ่แล่นเอาเอง
เออ
ปากคืองามแต่สนี่เอาซ้ำนี่แหละ
เออทรงนี้เลยนี่แหละแมนซ้ำนี่ละแมนซ้ำซ้ำนี่ละ
เอา
งี้แล้วงี้อีกมันว่าขืนเนาะของเอียคอยนั่นนะ
โอ๊ย
อันนี้ว่าตรงนี้อย่างเลยนี่
รุ่นนี้ต้องดัดฝ้อยเท่านั้น
แม่ต้องไม่ดัดแล้ว เอาว่าอยู่แล้ว
เอาบรรยากาศคือเวลาโทรศัพท์
เราเรียนเวียกอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเราติดตามครับผมว่าจะมาเป็นรูปแบบไหนนะครับสีมาฟูอองลองหรือเส้นใดกันรอติดตาม
ใช่ค่ะ บอฟูล่ะเนาะเออ
เอาตีรอติดตามครับ
แอดมินอาก็ว่าบาปเนาะสร้างสร้างผมแบบอิหยังเกาะ
ไม่เคยแก่ดอก
ตั้งแต่มาอยู่ศิลปินภูไทนี่หัวที่สองเนี่ยนี่
เออหัวแรกเป็นป้านกนะครับ
แม่นหัวแรกเป็นป้าเองหัวต่อไปคือหนูค่ะลูก
เออป้า <laughs> ตายละช่วยด้วย
โอ้ยความมั่นใจแล้วตอนนี้
เขาเขามันใจเหลือสู้นะตอนนี้
นาลูกล่าแล้ววะเนี่ย
สู้ๆนะ ขอเป็นแรงใจ
โอ๊ย
งงมาก